สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งจินตนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุดกับนิยายเสียงไทยนวลคุณกำลังฟังนิยายเรื่องเอนบุญธรรมที่จะพาคุณผจญภัยไปกับเรื่องราวสุดแฟนตาซีที่น่าตื่นเต้นเตรียมตัวให้พร้อมแล้วปล่อยใจไปกับเสียงแห่งการเล่าเรื่องที่จะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจและสัมผัสกับความรู้สึกใหม่ๆไปพร้อมกันค่ะ ในคืนหนึ่งที่เงียบสงบท้องฟ้าสีดำปกคลุมไปด้วยเมฆที่ไม่อาจเห็นดวงดาวได้มีเพียงแสงจันทร์ที่ซีดจางพอส่องลงมาให้เห็นทางเล็กๆที่ทอดยาวเข้าสู่วัดเก่าแก่กลางป่าเสียงกิ่งไม้ที่ลู่ลมพัดดังกรอบแกรบเป็นเสียงเดียวที่ได้ยินในยามวิกาล หญิงสาวผู้หนึ่งเดินด้วยความรีบร้อนเธออุ้มเด็กน้อยอายุราวห้าขวบไว้ในอ้อมแขนเด็กน้อยมีดวงตาที่ใสบริสุทธิ์เขามองไปรอบๆด้วยความสงสัยแต่ความเหนื่อยล้าก็ทำให้เขาไม่พูดอะไรเลยหญิงสาวผู้นั้นเดินเข้ามายังประตูวัดที่เปิดกว้างหลวงพ่อที่ยืนอยู่หน้าศาลาหันมามองด้วยสายตาที่อ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความสงสาร ท่านหลวงพ่อเจ้ากะช่วยรับลูกของดิฉันไว้ทีเถิดเจ้ากะดิฉันไม่สามารถดูแลเขาได้อีกต่อไปแล้วหญิงสาวกล่าวด้วยเสียงสะอื้นพร้อมกับวางเด็กน้อยลงเบื้องหน้าหลวงพ่อ หลวงพ่อมองดูเด็กน้อยคนนั้นอย่างเงียบๆก่อนที่จะยกมือขึ้นลูบศีรษะเขาเบาๆเจ้าน้อยเอ๋ยเจ้าชื่อว่าอะไรล่ะ เด็กน้อยเงยหน้าขึ้นมองหลวงพ่อบุญธรรมครับ หลวงพ่อยิ้มให้เขาตั้งแต่นี้ไป เจ้าจะอยู่ที่นี่เป็นลูกศิษย์ของวัดแห่งนี้และเราจะดูแลเจ้าเหมือนเป็นลูกหลานเอง หญิงสาวมองบุญธรรมด้วยน้ำตาที่ไหลอาบแก้มก่อนจะหันหลังเดินจากไปโดยไม่หันกลับมามองอีกเลย บุญธรรมมองตามเธอไปจนลับสายตาเขาไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเผชิญอะไรต่อไปแต่หัวใจเล็กๆของเขาก็รู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล บทที่หนึ่งชีวิตใหม่ในวัด เช้าวันแรกในวัดสำหรับบุญธรรมเต็มไปด้วยความสับสนและความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนหลังจากตื่นขึ้นมาในห้องเล็กๆที่มีเพียงเสื่อเก่าและหมอนใบเล็กๆเขาก็เดินออกไปที่ลานวัดความเงียบสงบที่นี่แตกต่างจากที่เขาเคยรู้จักเสียงนกร้องเบาๆและสายลมที่พัดผ่านต้นไม้ใหญ่ทำให้เขารู้สึกแปลกใจและประหลาดใจไปพร้อมกัน ตื่นแล้วหรือเจ้าน้อยเสียงหลวงพ่อดังขึ้นจากด้านหลังบุญธรรมรีบหันกลับมาและยกมือไหว้ทันทีสวัสดีครับหลวงพ่อ หลวงพ่อมองเขาด้วยสายตาที่อบอุ่นวันนี้เป็นวันใหม่ของเจ้าแล้วที่นี่เจ้าจะได้เรียนรู้และฝึกฝนสิ่งต่างๆที่จะทำให้เจ้าเติบโตเป็นคนดีมีสติและปัญญา บุญธรรมพยักหน้าแต่ในใจยังคงมีความกังวลอยู่เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไปและชีวิตใหม่ในวัดนี้จะเป็นอย่างไรแต่เขาก็รู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว หลวงพ่อพาบุญธรรมไปพบกับหลวงตาซึ่งเป็นพระผู้มีปัญญาและประสบการณ์ที่แก่กล้าหลวงตานั่งอยู่ในศาลาหลังวัดศาลานี้ทำจากไม้สักเก่าแก่มีเสาไม้ที่แกะสลักอย่างละเอียดและหลังคาที่มุงด้วยกระเบื้องดินเผาหลวงตากำลังนั่งสมาธิเมื่อเขาเห็นบุญธรรมเข้ามาก็เปิดตาขึ้นและยิ้มให้ เจ้าคือบุญธรรมใช่ไหมหลวงตาถามเสียงนุ่มนวล ใช่ครับบุญธรรมตอบพร้อมยกมือไหว้ หลวงตาพยักหน้าและกล่าวในฐานะที่เจ้าเข้ามาอยู่ที่นี่เราจะสอนวิชาและธรรมะให้เจ้า เริ่มจากการทำสมาธิเพื่อให้จิตใจของเจ้าเข้าถึงความสงบและเชื่อมโยงกับพลังที่อยู่ในตัวเจ้าเอง บุญธรรมทำตามคำสอนของหลวงตาเขานั่งลงบนพื้นไม้เย็นๆหลับตาและเริ่มหายใจเข้าออกอย่างช้าๆความเงียบสงบของวัดเริ่มเข้าครอบงำจิตใจของเขาและความกังวลที่เคยมีเริ่มเลือนหายไป จงตั้งจิตของเจ้าไว้ให้มั่นอย่าหวั่นไหวตามความคิดหรือความรู้สึกใดๆหลวงตาแนะนำเมื่อจิตใจของเจ้าเข้าถึงความสงบ เจ้าจะเริ่มรู้สึกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเจ้า มันเป็นพลังที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัว ในช่วงเวลานั้นบุญธรรมเริ่มรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านจากกลางอกของเขามันเป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนราวกับมีบางสิ่งบางอย่างที่ค่อยๆตื่นขึ้นในตัวเขามันเป็นพลังที่อบอุ่นและมั่นคงซึ่งทำให้เขารู้สึกปลอดภัย เมื่อบุญธรรมลืมตาขึ้นหลวงตาก็ยิ้มให้เขาดีแล้วนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเจ้ายังต้องฝึกฝนอีกมาก เพื่อให้พลังนี้เติบโตและแข็งแกร่งขึ้น แต่จงจำไว้ว่าพลังนี้ไม่ใช่เพื่อทำร้ายใคร แต่เพื่อปกป้องและช่วยเหลือผู้อื่น จากนั้นหลวงตาได้พาบุญธรรมไปที่ลานฝึกซึ่งอยู่ด้านหลังของวัดที่นี่มีพื้นที่กว้างขวางล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่และมีบ่อน้ำเล็กๆที่สะท้อนภาพท้องฟ้าใสหลวงตาอธิบายให้บุญธรรมฟังเกี่ยวกับการใช้พลังจิตในการควบคุมสิ่งต่างๆและการเชื่อมต่อกับธรรมชาติ การฝึกพลังจิตไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องการความอดทนและความมั่นใจในตัวเองหลวงตากล่าวเจ้าอาจต้องเจอกับความยากลำบาก แต่ถ้าเจ้ามีความศรัทธาในตัวเองและในสิ่งที่เราสอน เจ้าจะสามารถผ่านมันไปได้ ในวันต่อๆมาบุญธรรมเริ่มฝึกฝนตามคำสอนของหลวงตาเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการนั่งสมาธิและฝึกการควบคุมพลังจิตโดยมีหลวงตาคอยแนะนำและดูแลอย่างใกล้ชิดแต่การฝึกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายบุญธรรมต้องต่อสู้กับความเหนื่อยล้าและความสงสัยในตัวเองหลายครั้งแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เมื่อเวลาผ่านไปบุญธรรมเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเขาพลังจิตของเขาเริ่มแข็งแกร่งขึ้นและเขาเริ่มสังเกตเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเช่นการเคลื่อนไหวของใบไม้ที่พัดตามลมอย่างช้าๆเสียงนกร้องที่เคยดูเหมือนเป็นเสียงธรรมดากลับกลายเป็นเสียงที่มีความหมายมากขึ้นหรือแม้แต่การสัมผัสถึงการปรากฏตัวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัว ในช่วงค่ำคืนหนึ่งขณะที่บุญธรรมนั่งสมาธิอยู่ในศาลาเขาเริ่มรู้สึกถึงการปรากฏตัวของกุมารทองเด็กน้อยผิวทองที่ลอยมาอย่างเงียบๆและยิ้มให้บุญธรรมอย่างอบอุ่นกุมารทองนั้นไม่ได้พูดอะไรแต่บุญธรรมรู้สึกได้ถึงการคุ้มครองและความปลอดภัยที่มาจากเขา เจ้าไม่ต้องกลัวอะไรบุญธรรมกุมารทองส่งกระแสจิตถึงบุญธรรมเราจะอยู่กับเจ้าคุ้มครองเจ้าในทุกย่างก้าวของชีวิต บุญธรรมรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากกุมารทองเขาเริ่มเข้าใจว่าพลังจิตที่เขาได้รับนั้นไม่ใช่เพียงแค่พลังภายในตัวเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นพลังที่เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวซึ่งจะคอยคุ้มครองและนำทางเขาในการต่อสู้กับความชั่วร้ายที่เขาต้องเผชิญในอนาคต บทที่สอง การเผชิญหน้ากับความมืด หลายเดือนผ่านไปบุญธรรมค่อยๆปรับตัวเข้ากับชีวิตในวัดเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการฝึกสมาธิและเรียนรู้วิชาจากหลวงตาไม่เพียงแค่การใช้พลังจิตแต่ยังรวมถึงการเข้าใจธรรมชาติและการควบคุมจิตใจของตนเองหลวงตาได้เน้นย้ำเสมอว่าจิตใจที่มั่นคงนั้นสำคัญยิ่งกว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ ในเช้าวันหนึ่งขณะที่บุญธรรมนั่งสมาธิอยู่ในศาลาเขารู้สึกถึงความผิดปกติที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนความรู้สึกที่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่บริสุทธิ์เข้ามาใกล้ตัว เณรบุญบุญธรรมเสียงของหลวงตาเรียกขณะที่เขาเดินเข้ามาในศาลาวันนี้เจ้าไม่ต้องนั่งสมาธิแล้ว เรามีเรื่องสำคัญที่ต้องทำ บุญธรรมลืมตาขึ้นแล้วหันไปมองหลวงตาเกิดอะไรขึ้นหรือครับหลวงตา หลวงตายิ้มเล็กน้อยมีข่าวลือในหมู่บ้านว่ามีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นผู้คนเริ่มเห็นเงาประหลาดในป่าข้างๆวัดและมีเสียงร้องไห้ในยามค่ำคืนข้าคิดว่าเราควรไปตรวจสอบให้แน่ใจ แล้วผมต้องทำอะไรบ้างครับบุญธรรมถามด้วยความกังวล หลวงตาหันมามองบุญธรรมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจเจ้ามีพลังที่แข็งแกร่งพอสมควรแล้วถึงแม้เจ้าจะยังเด็กแต่เจ้ามีจิตใจที่เข้มแข็งข้าเชื่อว่าเจ้าจะสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ หลังจากนั้นหลวงตาและบุญธรรมเดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงเมื่อมาถึงหมู่บ้านดูเงียบสงบแต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ท่านหลวงตาหญิงชราคนหนึ่งรีบวิ่งเข้ามาหาพวกเขาขอความกรุณาช่วยพวกเราด้วยเจ้ากะสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับพวกเรา หลวงตาพยักหน้าอย่างสงบบอกข้ามาว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงชราเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีเงาประหลาดปรากฏขึ้นในป่าข้างหมู่บ้านและมีเสียงร้องไห้ดังมาจากป่าทุกคืนผู้คนเริ่มฝันร้ายและบางคนก็ล้มป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุพวกเรากลัวว่ามันจะเป็นภูตผีปีศาจ เราจะช่วยท่านเองหลวงตาพูดอย่างหนักแน่น หลังจากนั้นหลวงตาและบุญธรรมเดินเข้าสู่ป่าที่อยู่ใกล้หมู่บ้านความเงียบสงบของป่าดูเหมือนจะไม่เหมือนเดิม บรรยากาศในป่ากลับเต็มไปด้วยความหนาวเย็นและความมืดมนซึ่งทำให้บุญธรรมรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ผิดปกติ เจ้ารู้สึกได้ใช่ไหมหลวงตาถามบุญธรรมขณะที่พวกเขาเดินไปตามเส้นทางในป่า ครับหลวงตาผมรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่บริสุทธิ์ มันเหมือนกับมีเงามืดตามพวกเราอยู่บุญธรรมตอบเสียงเบา หลวงตาหยุดเดินและหันมามองบุญธรรมเจ้าจำคำสอนของข้าได้ไหมจิตใจที่มั่นคงนั้นสำคัญยิ่งกว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่เจ้ารู้สึกตอนนี้เป็นเพียงเงาที่มาจากจิตใจของเจ้าที่หวาดกลัว บุญธรรมพยักหน้าเขารู้ว่าหลวงตาพูดถูกแม้จะรู้สึกหวาดกลัวแต่เขาต้องรักษาจิตใจให้มั่นคง เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าความมืดเริ่มเข้าครอบงำและอากาศก็หนาวเย็นลงอย่างรวดเร็วบุญธรรมมองเห็นเงาดำที่ลอยอยู่ห่างๆจากพวกเขามันดูเหมือนเป็นเงาของคนที่ไร้หน้าไร้เสียงแต่เต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธ หลวงตา ผมเห็นเงานั้นบุญธรรมกล่าวพร้อมชี้ไปที่เงาดำหลวงตาหันไปมองและพยักหน้าเจ้าต้องเผชิญหน้ากับมัน ใช้พลังจิตของเจ้าในการขับไล่สิ่งชั่วร้ายนี้ออกไปจำไว้ว่าจิตใจของเจ้าต้องมั่นคงและต้องไม่หวาดกลัว บุญธรรมสูดลมหายใจลึกๆและหลับตาลงเขารวบรวมพลังจิตของเขาความรู้สึกของความหนาวเย็นเริ่มหายไปและความอบอุ่นจากภายในเริ่มเข้ามาแทนที่เขาเริ่มรู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับธรรมชาติรอบตัวเขาและพลังนั้นก็เริ่มแผ่กระจายออกมา เมื่อเขาลืมตาขึ้นเงาดำนั้นก็หยุดนิ่งมันเหมือนกับว่ามันกำลังถูกตรึงไว้ด้วยพลังที่บุญธรรมปล่อยออกมา ข้าขอเตือนเจ้าบุญธรรมพูดด้วยเสียงที่มั่นคงเจ้าจะไม่ได้ทำร้ายชาวบ้านเหล่านี้อีกต่อไปจงกลับไปยังที่ที่เจ้ามาจากและอย่ากลับมาอีก เงาดำนั้นเริ่มสั่นไหวก่อนที่จะจางหายไปในความมืดบุญธรรมรู้สึกถึงความสงบที่กลับมาในป่าและความหนาวเย็นที่หายไป เจ้าทำได้ดีมากบุญธรรมหลวงตากล่าวพร้อมยิ้มให้เจ้าพิสูจน์แล้วว่าเจ้ามีพลังจิตที่แข็งแกร่งและจิตใจที่มั่นคง แต่ผมยังรู้สึกว่ามันยังมีอะไรบางอย่างอยู่บุญธรรมพูดด้วยความสงสัยมันเหมือนกับว่าเงาดำนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า หลวงตาพยักหน้าเจ้าพูดถูกนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราต้องเผชิญแต่ไม่ต้องกังวลเราจะผ่านมันไปด้วยกัน เมื่อพวกเขากลับมายังหมู่บ้านผู้คนต่างพากันออกมาต้อนรับด้วยความโล่งใจและขอบคุณพวกเขาเล่าถึงการที่เสียงร้องให้หายไปและความฝันร้ายที่จางหายไป ขอบคุณท่านหลวงตาขอบคุณเณรบุญบุญธรรมชายชราคนหนึ่งกล่าวพร้อมยกมือไหว้พวกท่านได้ช่วยพวกเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย ข้าเพียงทำหน้าที่ของข้าเท่านั้นหลวงตากล่าวด้วยความถ่อมตนสิ่งสำคัญคือความศรัทธาของพวกเจ้าพลังที่แท้จริงนั้นมาจากจิตใจที่มั่นคงและความเชื่อมั่นในความดี บุญธรรมยืนอยู่ข้างหลวงตาเขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความพึงพอใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่าภารกิจของเขายังไม่จบยังมีสิ่งชั่วร้ายอีกมากมายที่เขาต้องเผชิญ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินและท้องฟ้าเริ่มมืดลงหลวงตาและบุญธรรมก็เดินกลับไปยังวัดบรรยากาศในป่ากลับมาเป็นปกติมีเสียงนกร้องและเสียงใบไม้พัดไปตามลมมันเหมือนกับว่าทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบแต่บุญธรรมรู้ดีว่าความสงบนี้เป็นเพียงชั่วคราว เจ้ารู้ไหมบุญธรรมหลวงตากล่าวขณะเดินกลับวัดการเผชิญหน้ากับสิ่งชั่วร้ายไม่ใช่เพียงแค่การใช้พลัง แต่ยังต้องมีจิตใจที่มั่นคงและความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงาม ผมเข้าใจแล้วครับหลวงตาบุญธรรมตอบผมจะพยายามรักษาจิตใจให้มั่นคงและไม่หวาดกลัวต่อสิ่งชั่วร้าย หลวงตายิ้มและกล่าวเจ้าทำได้ดีมากแล้วข้าเชื่อว่าเจ้าจะเติบโตเป็นผู้ที่มีพลังและจิตใจที่เข้มแข็งและพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งใดๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต บุญธรรมรู้สึกถึงความมั่นใจที่หลวงตามีต่อเขาและมันทำให้เขามีความกล้าและความมุ่งมั่นมากขึ้น เขารู้ว่าเส้นทางที่เขาเลือกเดินนั้นไม่ง่ายแต่เขาพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่มาเยือนเพื่อปกป้องชาวบ้านและรักษาความสงบคุณที่รับฟังจนจบเขาหวังว่าคุณจะสนุกและประทับใจกับเรื่องราวในวันนี้อย่าลืมกดติดตามนิยายเสียงไทยนอเวลเพื่อไม่พลาดตอนถัดไปและฝากกดไลค์คอมเมนต์หรือแชร์ความรู้สึกของคุณด้วยนะคะ
ขอบสุข
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ